รู้จริงนะฮะต้องขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจด้วย
วันนี้ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดฟังคำสั่งการไต่สวนคำร้องชันสูตรศพการเสียชีวิตของนายชาญณรงค์พลศรีลาแนวร่วมนปช.
หลังจากที่ท่านได้รับฟัง
นายชาญณรงค์ถูกยิงเสียชีวิตบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันเชลซอยรางน้ำเมื่อ 15 พฤษภาคม 2553 ในช่วงรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ สำหรับพฤติการการเสียชีวิตของนายชาญณรงค์ได้พยานกลุ่มที่เป็นนักข่าวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่ไปถ่ายภาพและรายงานข่าวในที่เกิดเหตุค่ะเป็นประจักษ์พยานสำคัญเบิกความว่ากระสุนปืนถูกยิงมาจากทางทหารที่ประจำการอยู่หลังรั้วลวดหนามและกระสอบทรายที่ตั้งอยู่บริเวณถนนราชปารภฝั่งประตูน้ำจนกระสุนนั้นมาถูกผู้เสียชีวิต นอกจากนี้เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเบิกความยืนยันว่าพบรอยกระสุนปืนฝั่งที่ผู้ตายและผู้ชุมนุมอยู่โดยกระสุนปืนถูกยิงมาจากทางที่ทหารประจำการโดยลูกกระสุนมาจากอาวุธปืนความเร็วสูงขนาด.223 หรือ 5.56 มิลลิเมตรของทหารที่ศอฉ.ส่งไปดำเนินการตามมาตรการปิดล้อมและสกัดกั้นกลุ่มผู้ชุมนุมศาลจึงมีคำสั่งว่านายชาญณรงค์เสียชีวิตจากทหารที่มาปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของศอฉ.ประธานนปช.ธิดาถาวรเศรษฐ์บอกว่ารู้สึกดีใจอย่างมากค่ะและพยานที่มาเบิกความจากศาลคดีนี้ก็มาจากสื่อมวลชนไม่ได้เป็นสื่อของกลุ่มคนเสื้อแดงสำหรับเรื่องการเยียวยาญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยการจ่ายเงินนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่การที่ผู้เสียชีวิตถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายทำให้ชื่อเสียงเกียรติยศของครอบครัวผู้เสียชีวิตเสียหายจึงควรเยียวยาความรู้สึกด้วยการเสนอความจริงเพื่อแก้ไขชื่อเสียงให้กับผู้ตาย ขณะที่นายโชคชัยทนายของฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตนั้นบอกว่าหลังศาลมีคำสั่งพนักงานอัยการก็จะนำคำสั่งศาลไปมอบให้พนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ที่มาช้าส่งเอกสารทีท้า